จ๊ะเอ๋ทำอะไรครับ วันนี้กินอาหารเยอะมากพี่น้อง 13 ชิ้นนะครับ วันนี้ อันนี้เป็นที่อยู่อาศัยเขานะครับ เป็นห้องครัว ไม่ <laughs> ไปไหนแล้ว นอนง่ายๆครับ ดูเขาจะให้ทำให้นอนครับ นี่ครับผม ดูครับ โอ้โห ดู ท่านอนนะครับ แค่นี้ครับก็หลับได้ครับ กลางคืนก็นอนนิดเดียวครับพี่น้อง ตื่นมากกว่า เล่นกับคนตลอด ผมก็นอนดึกนะครับ นอนดึก พอเรา ทำงานแล้วเหนื่อยๆก็จะมา นี่เลยครับ มาหยอกเขามาเล่นกับเขาแบบนี้นะครับ เขาก็จะเล่นกับเราครับ ถ้าเราไม่เล่นเขาก็มาเล่นนะครับ เราก็เลยต้องเล่นเขาก่อนครับ <laughs> ไม่งั้นเขาจะบินไปกวนเรา เราต้องมากวนเขาก่อนครับ ให้เหนื่อย นะครับ เหนื่อยหยอกเขา นะครับ ก็ทำให้ทำงานเรางานเราก็สมองดีครับผม นะมีเพื่อนนะครับ มีพูดคุย บ้าบอคอแตกอยู่คนเดียว <laughs> กับไอ้เจ้าหลง นี่ครับ ถ้าหลับเขา นะครับวันนี้กินอิ่มครับ ก็เลยไม่ค่อยซนเท่าไหร่ครับ วันไหนกินไม่อิ่มเรามีเรื่องนะครับ ผมมีเรื่องเลย ไปไหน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 จะไปไหน เอากัดดิ เห็นไหมครับเขาจะไม่ดุครับ ถ้าเกิดเขาวันไหนเขากินอิ่มครับ นี่ครับ วันไหนไม่อิ่มเมื่อไหร่โอ้โห หนักเลยพี่น้อง หนักเลย วันนี้กินเยอะนะครับ ไก่13 ชิ้นนะครับผม เนี่ยเขาจะไม่กัดแรงครับ เขาจะกัดหยอกๆก็คืออิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วก็จะอย่างนี้นะครับผม เล่นกัน ติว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 ติ้งติ้งติ้งวันแม่นะครับพรุ่งนี้สมวิคมจัดกิจกรรมวันแม่นะครับ นะทุกห้องนะครับก็จะวางนะพานพุ่มนะครับ ผมพรุ่งนี้ วันนี้ฝึกกันมา2 วันแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็เจ้าหลงก็ไปฝึกด้วยเนาะ กิ๊ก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 ที่นอนเขาครับ ครับมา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 ไปไหม ฮะอยู่นี่ป่ะ อยู่นี่ โอเค บินเก่งมากครับผม แต่ไม่ยอมนะเสียงเดียวคือไม่ยอมบินไปไหน <laughs> อยู่แต่แถวนี้แหละครับผม ฮะเอาลองบินดูซิโชว์หน่อยลูกไปโชว์หน่อย ไปโชว์โชว์แล้วโชว์แล้วไป โชว์แล้วโชว์พี่น้องเอ้ย ก็อยู่แค่นี้แหละนี่บ้านเขาครับผม นกอะไรเอ่ย หลับตรงสว่างหลับตาข้างเดียวด้วยนกอะไรเอ่ยหลับตาข้างเดียว โอ้ดีมากเลยเขาไม่ต้องกลัวแล้วเขาหลับนะฮะช่วงนี้เราต้องรีบทำงานครับพี่น้อง นะมาดูผลงานลูกๆครับเศร้ามากเลยครับผม นี่ครับดึกๆก็จะมาขอกินนี่แหละครับ มากวนคนมาเล่นมาหามาเกาะแกะแล้วก็มานะฮะดึงเสื้อคนกางเกงคน ทีนี้เขาหิวครับเขาหิว โอเคโอเค กิน6 ทุ่มไปตี 1กินตลอดเลย ตอนเย็นก็กิน เช้าเที่ยงเย็นดึก เกิน นะครับไม่ให้เขามากวนครับเอาลูกอ่ะ กินให้อิ่มก็จะไปนอน <laughs> ปกติแป๊บหนึ่งเขาตื่นมาก็จะมากวนอีกมากินอีก ไอ้ส้มกินอาหารรอบดึกนั่นเอง 6 ทุ่มจะตี 1แล้วนี่ อ๋อ พอยัง มากวนมาแทะขาคนอยู่เว้ยหิวคนหิว เท้าจับอย่างดีเลยทีนี้ ละเอียดเกิน ดู ฉีกเป็นชิ้นเล็กเลยฮะชิ้นใหญ่เขา เป็นนกผู้ดีครับผม เขาต้องเป็นชิ้นเล็กๆ <laughs> เกิน เอาเขียวไหม ไม่เขียวระวังแขนด้วยเว้ย ฮะกินอยู่ใต้โต๊ะเก้าอี้นี่แหละมากวนคนมา แทะ เอวคนอยู่ได้ จริงๆเขาก็หิวแหละครับ ก็เลยเอาอาหารมาให้แล้วก็จะ ไม่ดื้อไม่ซนแล้วทีนี้ได้อิ่มแล้ว อิ่มยัง3 ชิ้นแล้วยังไม่อิ่มอีก กินเยอะเหมือนกันนะเรานะ มากวนอีกแล้ว ฮะ มากวนกางเกงปลาทำไมนี่ ฮะ จับอีกแล้วโอ้โห ชิ้นเล็กอยู่นะ หิวมากเลยเอง เอาลองจิกกินเองดิเป็นไหม ฮะ เอาลองจิกกินเองดิ ไม่ให้ใส่ปากแล้ว นี่นี่นี่อยู่นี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 ่ นี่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  นี่ นี่อยู่นี่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วจะถอยฉากครับ นี่คืออาการอิ่มครับผม ใส่ปากก็ไม่กินนะครับหยิ่งมากครับถ้าอิ่มแล้ว ก็จะเป็นชิ้นนี้แหละไปเล่นได้ไป ไปแล้วประจำที่เขา นี่ซื้อเก้าอี้มาอย่างดีนะครับ ออนไลน์ครับเอามาให้เขามา <laughs> ประจำตำแหน่งครับผม โอ้ยนอนกับคนนี่แหละครับพี่น้องว่าไม่สนไงเฮ้ย กระเป๋าค่อยอีกแล้ว กินอิ่มแล้วว่าจะไม่ซนมาซนทำไมกันอีกมากันในกระเป๋าค่อยเจ้าฮะ ดูกระดาษค่อยอีกเอ้ยจดหมายรับค่อยเอาไว้ดีๆ โอ้หมอนี่ ไหนบอกว่าจะไม่ซนในลูกกินอิ่มแล้วไง ฮะชอบพัดลม นี่ผมอยู่ห้องเล็กเขาก็ตามไปห้องโน้นนะครับพอผมมาทำงานห้องนี้เขาก็ตามมาอีกครับผมพี่น้องดู ไม้ผมพังหมดแล้วนี่ กัดแท้ยังไงหมดแล้วนี่ฮะ ไม่ต้องโยกเลยเวียนหัว โอ้ โยกไปโยกมาเวียนหัวนี่มาร้องเพลงมา กุ๊ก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  <laughs> ร้องเพลงให้นกฮูกฟัง เพราะว่าเขาชอบกัดไม้พังหมดเลยครับผมโอ้โหแข็งแรงมากมาร้องเพลงลูกมา มาดิ มา ติ๊ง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 บ้านก็เบลอเลอเปิดไฟสะอาดสะอามายังบนแสบตาคนหายไปไหนดูพี่อ้วนนะสิครับอาบน้ำยังมีกระจายเรียกลูกหลานมากมายให้มาอยู่ใต้พุงอย่างนี้ต้องหารสองอย่างนี้ต้องหารสองโอ้เต้นถูกจังหวะดีมากเอ้ยติ๊ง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  <laughs> ดูตาเพื่อนครับดูตาเพื่อน โอ้ บอกแล้วไม่ค่อยทำงานอย่ามากวนค่อย โอเคจะทำงานนะอย่ามากวนนะอยู่นั่นนะ แน่บอกว่าจะมา <laughs> กระตึบกระตึบกระตึบมาเรื่อยแล้ว ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยนะอยู่ตรงนี้แหละ นะ เจ้าไม่ต้องเลยไอ้ส้ม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยู่นั่นแหละ เอาสถานที่เล่นเขาครับพี่น้อง โอ้ทำงานดีกว่าเว้ยเดี๋ยวไม่เสร็จง่ายเว้ย โอเคเนาะทำงานก่อนนะ ไหนบอกจะไม่กวนจะมากัดสายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปกัดสายดิ ชาร์จ แบตมือถือเว้ยไอ้ส้ม ห่วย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 หาเรื่องกันแล้วเองหาเรื่องแล้ว กัดมั่วเลยนะกัดมั่วเลยนะ ตัวตีเลยตีเลยตีเลย นี่ตีสู้เหรอ ตีจะสู้อีกโอ้สู้สู้สู้ นี่ดื้อดื้อไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาจะกัดทำไมดิขอหน่อยขอหน่อยไม่เอาลูกขอหน่อยขอหน่อยไม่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 ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยไม่เอานะไม่เอานะไม่ไม่ไม่ขอหน่อยครับไม่ไม่ไม่ขอของป้าป้าของป้าของป้าไม่เอาอย่าโซนสิไม่ให้แล้วไม่ให้แล้วอันตราย ไว้ข้างในไม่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 โซน โอ้ไม่ยอมอีกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะไม่จะเก็บ ไม่ จะเล่นทำไมลูกไม่เอา ดูดูดูมือหยุมเลยทีนี้มึงเอ้ย ไม่ไม่ไม่เก็บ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  โอ้เจ้าก็ได้ ไม่จะรูดซิปแล้วทีนี้ไม่ต้องเลย ไม่ให้คอยรูดอีกเจ้าก็ได้ เล็บเอาเล็บออกติด โหเนาะ ใช่ไหมเจ้า